ตำรวจสภ.นครไทยพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากกอรมน.จังหวัดพิษณุโลกสำนักงานยุติธรรมจังหวัดสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ฝ่ายปกครองอำเภอนครไทยและสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพิษณุโลกนะครับได้ร่วมกันเข้าตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีมีผู้ร้องเรียนพฤติกรรมของพระสงฆ์รูปหนึ่งภายในวัดบึงพร้าวอำเภอนครไทยกับมูลนิธิเป็นหนึ่งนะครับการเข้าไปตรวจสอบในครั้งนี้ก็สืบเนื่องจากได้รับแจ้งว่ามีพระสงฆ์ อายุ 60 ปีครับก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศเด็กหญิงวัย 6 ขวบเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ 2 เดือนที่ผ่านมานะครับหลังจากการสอบสวนเบื้องต้นแล้วพระภิกษุรูปนี้เนี่ยได้ยอมลาสิกขาบทนะครับโดยมีพระครูวิบูลย์ธรรมวงศ์เจ้าคณะอำเภอนครไทยเป็นผู้ดำเนินการให้ เป็นไปตามขั้นตอนนะครับโดยตำรวจเนี่ยดำเนินการ 3 ข้อหาตามกฎหมายก็คือกระทำอนาจารแก่เด็กอายุไม่เกิน 15 ปีครับพาเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเพื่อการอนาจารพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปจากบิดามารดาหรือผู้ปกครองเพื่ออนาจาร ปัจจุบันเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่จากพม.ได้นำตัวเด็กหญิงผู้เสียหายนะครับเข้ารับการตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเพื่อที่จะใช้เป็นหลักฐานประกอบสำนวนคดีครับส่วนอดีตพระสงฆ์รูปนี้เนี่ยถูกควบคุมตัวเพื่อที่จะดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายของเจ้าหน้าที่ในการปกป้องคุ้มครองสวัสดิภาพของเด็กและเยาวชนอย่างเคร่งครัดครับ